สวัสดีครับมือใหม่หัดสร้างวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูขั้นตอนการ DIY ทำโครงสร้างถังขยะแบบง่ายประหยัดงบ แล้วก็ทำจากวัสดุเหลือใช้ของผมนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกครับว่าก่อนหน้านี้บริเวณนี้เป็นจุดสำหรับทิ้งขยะของผม ซึ่งก็จะมีพวกขวดพวกแก้วพวกพลาสติก แล้วก็ขยะต่างๆนะครับ
อีกจุดหนึ่งก็จะอยู่บริเวณด้านหลังร้านกาแฟของผมนะครับ ซึ่งก็จะห้อยตรงเตงอยู่แบบนี้นะ
โดยผมก็จะมีการออกแบบทั้งหมด สอง ชิ้นนะครับ ชิ้นแรกก็จะเป็นถังขยะแบบ สาม ช่อง ก็จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ สี่สิบ ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรแล้วก็ความสูงอยู่ที่ แปดสิบเซนติเมตรอันนี้ผมก็จะใช้สำหรับบ้านสไตล์นอร์ดิกของผมครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นถังขยะแบบช่องเดียวครับ ก็จะมีขนาดความกว้างยาวอยู่ที่ สี่สิบเซนติเมตรแล้วก็ความสูงอยู่ที่ แปดสิบเซนติเมตรตัวนี้ผมก็จะใช้สำหรับร้านกาแฟของผมนะโครงสร้างถังขยะของผมก็จะใช้เหล็กข้อยขนาด สี่ หุนหรือว่า ยี่สิบมิลลิเมตรซึ่งก็เป็นเหล็กข้อยเก่าที่ผมเหลือจากการทำ footing แล้วก็ตอหม้อนะครับ เดี๋ยวลองไปทำกันดูครับ
ก็เสร็จไปแล้วเรียบร้อยครับสำหรับการทำโครงสร้างถังขยะของผมทั้งสองตัวก็จะมีรูปทรงแบบนี้ เดี๋ยวลองไปทดสอบใช้งานกันดูครับ นี่ก็จะเป็นถังขยะของผมหลังจากติดตั้งที่บ้านนอร์ดิกนะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่าหลังจากทำไปแล้วเนี่ยก็มีสภาพที่เรียบร้อยมากกว่าเดิมเลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของขวดแก้วขวดพลาสติกแล้วก็กระป๋องลักษณะแบบนี้นะอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นด้านหลังร้านกาแฟของผมครับหลังจากที่ติดตั้งถังขยะตัวใหม่ไปแล้วก็ดูเป็นระเบียบมากกว่าเดิมเลยนะครับ
ในคลิปถัดไปจะเป็นเรื่องราวดีๆนั้นก็อย่าลืมติดตามต่อเนื่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ